ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายดำรงชัยผู้สุวรรณนายกสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง ในนามผู้บริหารบุคลากร และสมาชิกสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง ต่างปลาบปลื้มปิติสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้า ล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ยังผลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้าเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพสกนิกรตลอดมา ในโอกาสวันมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด จงสำเร็จดังพระราชหฤทัยปรารถนาในพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอพระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า แก่พระสกนิกรชาวไทยตราบจิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญณพระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระไทยพระบัวในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชา ราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระบัวในถวายใจ สดุดี
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี
มีความจงรักภักดี
มีความจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
มีระเบียบวินัย
มีระเบียบวินัย
รับผิดชอบต่อหน้าที่
รับผิดชอบต่อหน้าที่
สมานสามัคคี
สมานสามัคคี
ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม
และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหาร
คณะผู้บริหาร
บุคลากร
บุคลากร
และสมาชิก
และสมาชิก
สมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง
สมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง